พระเจ้าข้าโปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวี ข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ พาคิดถึงเมื่อครารับศีลล้างนั้น พลันชีวาหันมาพึ่งบารมี
พี่น้องที่รัก ประชากรได้รับนามว่ายาโคบหรืออิสราเอลนั้น เพราะพวกเขาได้เป็นผู้ที่ทำพันธสัญญากับพระเจ้า ซึ่งพระองค์ทรงซื่อสัตย์และทำตามพระสัญญาเสมอ พระองค์ทรงช่วยเหลือประชากรของพระองค์เสมอ โดยเฉพาะในเวลาที่มีความทุกข์ยาก ความกังวลในสิ่งต่างๆ หรือปัญหาทั้งหลายก็จะหมดไป ประชากรจึงต้องจดจำไว้ว่า ไม่มีใครหรืออะไรที่จะดีเทียบเท่าพระองค์ แต่พวกเขากลับทำตรงข้าม และกล่าวหาว่าพระองค์ทรงลืมพวกเขา คริสตชนจึงต้องระวัง อย่าหลงเข้าใจผิดจนเกิดความคิดว่า พระเจ้าทรงโหดร้าย โดยเฉพาะในเวลาที่เราทุกข์ยาก หรือเกิดเรื่องร้ายแรงต่างๆ เพราะแท้จริงแล้วสิ่งร้ายทั้งหลายเหล่านั้น ล้วนเกิดจากการทำผิดของมนุษย์เอง แต่ทั้งที่เป็นเช่นนี้พระเจ้าก็ยังทรงเต็มไปด้วยพระเมตตา ทรงประทานความช่วยเหลือในเวลาใช้โทษบาป และการอภัยเมื่อถึงเวลาสิ้นสุด คริสตชนต้องคิดถึงสิ่งที่พระเจ้าประทานมาในชีวิต และต้องเป็นผู้ได้รับรู้และยอมรับอย่างรู้คุณในกิจการที่พระเจ้าทรงกระทำเสมอ เราต้องดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อและวางใจพระเจ้า ไม่เป็นเหมือนประชากรในอดีต พระเจ้าจะทรงทำให้ทุกสิ่งสมบูรณ์แบบ พระองค์จะช่วยเหลือผู้ที่มาขอพึ่งพาพระองค์ด้วยความสุภาพถ่อมตน และทำให้พวกเขาเติบโตและเข้มแข็งจนช่วยเหลือตนเองได้ ทุกสิ่งเป็นไปได้ด้วยพระคุณของพระเจ้า ที่ทรงช่วยเสริมสร้างพลัง พร้อมทั้งมีจิตวิญญาณที่ถูกยกให้สูงขึ้น คริสตชนจงตระหนักว่า ผู้ที่ยึดมั่นในพละกำลังของตนนั้น สุดท้ายจะหมดแรงและล้มลง แต่ทุกคนที่หวังในพระองค์ จะถูกนำให้ก้าวหน้าไปในหนทางใหม่ด้วยความร่าเริงยินดี วันนี้ให้เราภาวนาว่า ขอให้เรามีความระมัดระวัง ในการจะถูกผจญ ที่จะทำให้เราไม่เชื่อในพระเจ้า หรือมั่นใจในตนเองเกินไป ขอให้เราได้วางใจพระเจ้า เพื่อจะได้สามารถผ่านพ้นอุปสรรคทั้งหลาย
โปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ข้าคิดถึง เมื่อข้ารับสิ่งเหล่านั้น นั้นชีวาหันหน้าขึ้นมาเดี๋ยวนี้ ข้าแต่พระเจ้าความรักของพระองค์มั่นคงดำรงนิรันดร์ โปรดชำระข้าพเจ้าให้บริสุทธิ์จากบาปของข้าเถิด